สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ บริษัท World Media Success จำกัด เสนอรายการ คนดีสังคมดี
สนับสนุนโดยสมาพันธ์สตรีทำความดีแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะคนดีสังคมดีตอนพิเศษวันนี้ค่ะเราพาคุณผู้ชมนะคะมาที่ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของภาครัฐบาล หนึ่ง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  นะคะซึ่งจะบอกว่าตอนนี้นะคะปัญหาภาวะนะคะเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการดำเนินชีวิตนะคะในยุคโควิดนะคะที่ตอนนี้เนี่ยก็ระบาดในรอบสามนะคะเราก็ทราบกันดีอยู่นะคะว่าการระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในเกือบทุกมุมนะคะโดยเฉพาะในมุมเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของการที่ประชาชนเข้ามาร้องเรียนนะคะขอความช่วยเหลือจากภาครัฐในช่วงโควิดนั้นนะคะจะมีวิธีการขอความช่วยเหลืออย่างไรหรือก่อนหน้านั้นนะคะได้มีการช่วยเหลือประชาชนอย่างไรบ้างนะคะจนถึงตอนนี้ภาวะโควิดมีวิธีการช่วยเหลือประชาชนเยียวยาอย่างไรบ้างเดี๋ยววันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านนะคะดร.เสกสกลนะคะอัตถาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะซึ่งวันนี้ท่านให้เกียรติพูดคุยกับเราเราไปพบกับท่านกันเลยค่ะ
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของรัฐบาล หนึ่ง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  สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ถือเป็นด่านหน้าความทุกข์ยากประชาชน ในแต่ละวันมีประชาชนยื่นหนังสือร้องทุกข์ด้วยเรื่องต่างๆจำนวนมาก ปัญหาส่วนใหญ่คือความยากจนยากไร้ ปัญหาหนี้สินที่ดินทำกิน ตั้งแต่ภาคครัวเรือนไปจนถึงระดับท้องถิ่น และกลุ่มเกษตรกร รวมถึงปัญหาการไม่ได้รับความเป็นธรรม การถูกเอารัดเอาเปรียบตั้งแต่ระดับผู้บริโภคไปจนถึงกลุ่มธุรกิจ ปัจจุบันเข้าสู่ยุคโควิด ซึ่งส่งผลต่อเศรษฐกิจชีวิตความเป็นอยู่ประชาชนคนไทยมากขึ้น จึงทำให้เรื่องราวการร้องทุกข์เพิ่มเป็นทวีคูณ และผู้เป็นด่านหน้าความทุกข์ยากประชาชนในรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่อาสาเป็นด่านหน้าแก้ปัญหาประชาชนผู้ร้องทุกข์ นั่นคือดร.เสกสกล อัตถาวงศ์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรี ที่วันนี้ท่านให้เกียรติพูดคุยกับเรา และให้ความเชื่อมั่นว่ารัฐบาลพร้อมแก้ปัญหาทุกเรื่องให้กับประชาชนที่มาร้องทุกข์ไปพบกับดร.เสกสกล อัตถาวงศ์กันค่ะ
ศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์เนี่ยนะครับมีมาทุกยุคทุกสมัยทุกรัฐบาลนะครับหลายรัฐบาลมาแล้ว แต่ผมเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นภารกิจสำคัญนะครับที่ได้มาร่วมทำงานกับสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้มอบหมายให้ผมในฐานะผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะครับ มอบภารกิจในการประสานงานกับศูนย์ บริการประชาชนหรือว่าศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่เรียกว่าหนึ่ง หนึ่ง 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 สี่ตัวนะครับ ซึ่งสังกัดสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ศูนย์นี้เนี่ยนะครับมีภารกิจหน้าที่ในเรื่องของการที่จะนะครับบริการพี่น้องประชาชนนะครับมันมีหลายช่องทางนะครับทางเว็บไซต์นะครับทางตู้ปน นะครับทางคอลเซ็นเตอร์นะครับทางการ ส่งจดหมายทางปนไปรษณีย์นะครับและก็ช่องทางที่มากันเยอะอยู่ก็คือในเรื่องของการนะครับเดินมายื่นหนังสือร้องทุกข์ด้วยตัวเองเราจะมีเจ้าหน้าที่ของส่วนราชการนะครับทุกหน่วยงานทุกกระทรวงทบวงกรมมาประจำอยู่ที่ศูนย์นะครับแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ของสำนักสำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ดูแลคอยออกเลขลับแล้วก็ประสานไปตามหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่มาบริการเพื่อบริการตอบโจทย์นะครับในการที่มาเรื่องที่มาร้องเรียนให้กับพี่น้องประชาชน ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เน้นสาระสำคัญว่า ใครที่มาร้องเรียนเนี่ยขอให้ดูแลบริการพี่น้องเขาแบบเอาใจใส่ใจทุกเรื่องต้องได้รับการเข้าสู่กระบวนการแก้ไขปัญหามีหลายกรณีครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ย ไม่สามารถที่จะมายื่นเรื่องร้องเรียนได้ด้วยตัวเอง ก็แจ้งมาบางทีเราก็ส่งเจ้าหน้าที่จากสำนักนายกรัฐมนตรีสำนักปลัดสำนักนายกนะครับร่วมเดินทางไปรับเรื่องราวร้องทุกข์ถึงพื้นที่ถึงต่างจังหวัดถึงในชุมชนท้องถิ่นเลยก็มีการแก้ไขปัญหาตลอดระยะเวลาโดยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับมีหลายๆเรื่องนะครับที่เราแก้ไขประสบความสำเร็จและพี่น้องประชาชนพอใจครับ
และนี่ก็คือคำตอบที่ภาครัฐให้กับประชาชนให้เกิดความเชื่อมั่นคงได้รับความมั่นใจไปเรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านดอกเตอร์เสกสกล อัตถาวงศ์ค่ะผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะประจำนายกรัฐมนตรีที่ให้เกียรติตอบคำถามและพูดคุยกับเราในวันนี้คนดีสังคมดีวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะติดตามคนดีสังคมดีได้ใหม่อังคารหน้าสำหรับวันนี้ดิฉันนวินดาบริบูรณ์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ